ามที่ไป
Minecraft แต่ทุกอย่างที่ผมพูดบล็อกเพชรมันจะหายไป โอเค ผมจะไม่พูดสิ่งที่มันจะเป็นต่อผมในคลิปนี้ก็แล้วกัน เอาเดี๋ยวก่อน อันนี้ไม่นับ เราก็มาเกิดอยู่ใน biome ใหม่ ใช่ผมชอบ biome นี้สุดละ โอเค ก่อนอื่นเรามาตัดไม้กันก่อน โอ้ชิบหายแล้วเผลอพูดคำว่าไม้ออกมา แล้วเป้าหมายของคลิปนี้ก็คือผมต้องหา ไอ้ฟ้าๆนั่นน่ะ เดี๋ยวผมขึ้นบนจอให้ดู โอเคนะ ทุกคนอยากเห็น Minecraft ภาพสวยไหม ถ้าคุณกดไลค์แล้วกดติดตาม ผมจะทำให้ภาพมันสวยขึ้นนิดนึง กดยัง สวยขึ้นละ จริงๆ ต่อให้ไม่กดผมก็จะทำให้มันสวยขึ้นอยู่ดี โห ทุกคนผมเจอ สักอย่างนี่แหละ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย โอ้โห แต่เราจะมีมารยาทนะ เข้าทางนี้แหละ เกลือ เดี๋ยวผมลงจากตรงนี้ก็แล้วกันนะ นี่ก็ลงมาเลยกันนะ เจอแล้ว แล้วนี่คือวิธีสุดท้ายที่ผมคิดออก เจอเพชรละอ่ะเอา Minecraft แต่ทุก
I try to get
และนี่คือเรื่องราวสุดหลอนของปรสิตในเกม Minecraft ถ้าคุณเจอพวกมันแล้วอย่าเข้าไปใกล้เด็ดขาดนะครับ เพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณเข้าใกล้พวกมัน เจ้าปรสิตนี้จะทำการสิงร่างสิ่งมีชีวิตนั้น และทำการกัดกินจากภายในร่างกาย เพื่อให้เป็นสารอาหารที่จะทำให้มันเติบโตในร่างกายของคุณได้ มันจะกัดกินไปเรื่อยๆจนผิวหนังและกล้ามเนื้อของคุณบอบช้ำ และเมื่อเวลาผ่านไปสักพักสีผิวก็จะกลับมาเป็นปกติ นั่นไม่ได้แปลว่าพวกมันหายไปแล้วนะครับ แต่เป็นเพราะว่าพวกมันได้โตเต็มที่ในตัวของคุณแล้วต่างหาก เพราะเมื่อคุณกำจัดร่างที่ปรสิตเข้าไปสิงแล้ว พวกมันจะแสดงปรสิตตัวเต็มวัยให้คุณดู ถึงตอนนั้นแล้วคุณอาจจะไม่มีเวลาแม้แต่จะหนีเลยด้วยซ้ำ แถมเมื่อเจ้าปรสิตโตเต็มวัยแล้ว พวกมันจะสามารถแพร่เชื้อได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม โดยการกัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้น บางทีหมู่บ้านในโลกไมน์คราฟต์ของคุณอาจจะไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่คุณเคยรู้จัก เพราะว่าพวกมันใช้เวลาไม่นานในการแพร่เชื้อ และวิธีเดียวในการจัดการพวกมัน คุณสามารถกดไลค์เพื่อกำจัดมันได้ หรือกด Subscribe เพื่อลบมันออกจากเกม
หนุ่มโสดผู้ทำข้าวไม่เป็น วันนี้จะลองทำข้าวกินเองจะรอดไหม ผมชอบกินกะเพรา งั้นจะทำเมนูกะเพรา แต่ผมก็ชอบกินเยลลี่หมีมากเลยใส่ลงไปด้วย จึงออกมาเป็นกะเพราเยลลี่หมีเฮ้ ใส่
เฮ้ คุณนำส
Rainbow Friends, Rainbow Friends, son tan dulces como miel.
สตูไมเมเนสทีมงานเข้า8โมงเลิก
และนี่ก็คือแฟนของ
สตูไมเมเนสทีมงานเข้า8โมงเลิก6โมงเย็นตู้ SPD เข้าบ่ายโมงจะเลิกตอนไหนก็ได้เมื่องานเสร็จสตูไมเมเนสใช้2จอในการตัดต่อตู้ SPD ใช้1จอในการตัดต่อและนี่ก็คือสัตว์เลี้ยงของสตูไมเมเนสและนี่คือสัตว์เลี้ยงที่สตู SPD มีตั้งแต่แมวเล็กไปจนแมวพันธุ์ใหญ่โอ้โหนี่มันสิงโตแล้วห้องน้ำสตูไมเมเนสมีที่เหยียบขาทำให้คารี่ได้คล่องขึ้นบอกเลยว่าเอาใจใส่มากและนี่คือห้องน้ำสตู SPD ห้องน้ำเต็มมาดูของในตู้เย็นของสตูไมเมเนสมีตุ๊กตาหัวขาดอยู่และนี่คือ
และนี่ก็คือแฟนของผมตอนอารมณ์ดี
สตูไมเมน
และนี่ก็คือแฟนของผมตอนอารมณ์ดี ตอนแฟนอารมณ์เสีย
โอ๊ยเจ็บ เฮ้ยก็บอกว่าเจ็บไงพูดไม่รู้เรื่องเหรอ กูเจ็บ
ยัง และนี่ก็คือ
วันนี้ตอนที่ผมกำลังดูอนิเมะอยู่ดีๆก็มีเสียงเคาะประตู ผมเลยออกไปดูปรากฏว่ามีพัสดุมาวางหน้าห้อง แต่กลับไม่มีคนส่ง ซึ่งเหมือนพัสดุนั้นจะเป็นปลอกนิ้วนะทุกคน ลองใช้ดีกว่า คู่มือมันเขียนว่าถ้าสวมถุงมือและเสียบไฟล์นี้เข้าไปจะหยิบของออกมาจาก Minecraft ได้ฮะอะไรนะเสียบ ถ้าหยิบอะไรออกมาก็ได้ งั้นผมก็เปิด creative mode อ้าวมันบังคับเป็นแค่โหมดเอาชีวิตรอดเหรอ แต่ไม่เป็นไรเรามาลองกับไม้ก่อนดีกว่า หยิบออกมา เอ๊ะไม้มันแปลกๆแฮะ แต่ช่างมันเถอะ งั้นแปลว่าถ้าผมหยิบเพชรออกมาจาก Minecraft ผมก็จะรวย งั้นเราไปหาเพชรกัน เฮ้ยแอปเปิลตก หยิบออกมากินสิ อร่อย แต่ทำไมมันมาเป็นน้ำอ่ะ ครับที่ขุดเหล็กมา จากนั้นผมก็ไปลงเหมืองนะทุกคน เพชรจ้าพี่มาแล้วจ้าน้องล่ะ ไปซ่อนอยู่ไหน ลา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 เฮ้ยนี่ไงเพชร หยิบออกมา ฮะแมว นี่มันอะไรเนี่ย แล้วทุกคนอยากหยิบอะไรออกมาจาก Minecraft กันบ้างเหรอครับ วันนี้ตอนที่ผมกำลังดู
วี วี
ว่าด้วยเรื่องจอดนอนข้างทางแล้วโดนผีอำนะคะแพร
และนี่คือเรื่องราวสุดหลอนกับการห้ามออกจาก
ว่าด้วยเรื่องจอดนอนข้างทางแล้วโดนผีอำนะ
Ashley! Look at me. I try to get the waiter's attention by blinking in Morse code.
โตแล้วก็ยังใช้ขวดนมได้อยู่นะ
รู้หรือไม่ว่าจุกคอร์กสำหรับไวน์มากกว่าครึ่ง
Rainbow.
ผู้คนเหล่านี้ต้องการ
Please don't do this.
Happen เฮ้ย มันกินชาวบ้าน ไม่นะ
ไม่นะ
Speaker Speak Speak
Speakerman เราไม่ใช่ฮีโร่มา
โอ้ปะโทเป็นแค่ความฝัน แต่ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากให้เป็นเรื่องจริง กดไลค์ตอนนี้เลยครับ และหลังจากคุณผู้ชมกดไลค์ได้ไม่นาน ก็ได้มีเงาแปลกประหลาดมาเคาะประตูหน้าบ้านผม ผมเลยสงสัยว่าเป็นใครมาเคาะประตูตอนนี้ ผมเลยออกมาดู แต่ทว่าผมออกมานั้น ก็ไม่เจอใครอยู่หน้าบ้านเลย เฮ้ย ใครมาเคาะประตู คนกำลังจะหลับจะนอน เฮ้ยอย่าให้รู้นะกวนประสาทมากเลยโอ้ยไปนอนก่อนอ้า
เสียงประกาศเรียกชื่อแอดปุ๊กให้ไปที่ห้องปกครองก็ดังขึ้น แอดปุ๊กเดินไปที่ห้องปกครอง พร้อมกับคิดว่า เรียกกูไปลวนลามอีกแล้ว ทำยังไงดีวะรอบนี้ แอดปุ๊กเดิน
พวกเรากบ หลาม พวกเรากบเรียน หลาม พวกเราเก็บเรียน หลาม
ชายปริศนาผู้มาจากประเทศที่ไม่มีอยู่จริง ในเดือนกรกฎาคม ปี 1954 เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองของสนามบินนานาชาติโตเกียว ได้จับกุมชายปริศนารายหนึ่ง เนื่องจากพบว่าหนังสือเดินทางของเขาถูกออกให้โดยประเทศทอเรตซึ่งไม่ปรากฏว่ามีอยู่บนโลกใบนี้ เจ้าหน้าที่พยายามสอบถาม และให้เขาระบุตำแหน่งบนแผนที่โลก เขากลับชี้ไปที่ราชรัฐอันดอรา พร้อมกับบอกว่าประเทศของเขาตั้งอยู่ตรงนี้มานานกว่าพันปีแล้ว เมื่อเขาไม่สามารถระบุที่มาของตัวเองได้ เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวเขาไว้ที่โรงแรม เนื่องจากเกรงว่าเขาอาจเป็นอาชญากร เช้าวันรุ่งขึ้น เขาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ซึ่งนั่นก็ทำให้เจ้าหน้าที่ถึงกับมึนงง เพราะห้อง